ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกหกพี่น้อง พ่อใจดีก็ได้มาตามต่อโค้งสุดท้ายของอาจารย์สิงห์เนาะครับเนาะ ตามที่ เอฟ ซี เพิ่น บอกมาว่าตาม ต่อโค้งสุดท้ายอาจารย์สิงห์แน่ อ่าพ่อใจดีก็เลยมาตามคำเรียกร้องเรียกร้องครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะอาจารย์เพิ่น มีแขกอยู่ครับเดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปตามต่อกันเนาะครับว่า เพิ่นสิฟันธงให้ เอฟ ซี เป็นของขวัญปีใหม่ โตเก่าโตเดิมบ่หรือว่ามีแนวทางเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่า เพิ่นสิจัดให้แบบใดฟันให้จักคู่ วิ่งจักโต ครับผม เดี๋ยว อีกสักครู่ไปเบิ่ง ไปชมพร้อมๆกัน นะครับเนาะ เดี๋ยวจะได้ดูกันทันทีวันนี้ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่แหละครับได้มาตามต่อ อาจารย์นะครับผมมหาอาจารย์ อาจารย์ฟันธงอะไร
ออกบ้านได้เสาเนาะ
ตัวไหน <laughs> ออกมาแล้วอาจารย์ เอฟ ซี ถามหาหลายครับผม โอ้สื่อเสียงเรียงน้ำบ่ธรรมดาข้ามน้ำข้ามทะเลไปฮอดต่างประเทศ คืออาจารย์สิงห์ของแท้ครับผม ระดับคำปรมาจารย์ ครับเห็นแล้วครับ เอฟซี
อ่าสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ว้าว
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับโอ้ มาตามนัดโค้งสุดท้าย
ตามนัดโค้งสุดท้าย แฟนครับแฟนช่อง นิยมหลาย ถ้ารอแต่อาจารย์
โอ้คือเขียนอันอันพ่ออันพ่อสิงห์คือเขียนเก้าตัวเดียวบนล่างได้บ่
เอา
โอ้เอาแขนแขนได้บ่
มันต้อง มันต้องเก่ามากก่อนตัว
โอ
เก่ามาก่อนอ๋อเก่ามาก่อน
้เก้ามาก่อนอืม
อืมนี่แหละเก่ามา
โอ
เก่ามา
ก่อน
้
ก่อน
วิ่งบนล่างงวดนี้เก้างวดที่แล้ววิ่งบนล่างสามเข้าบนล่างสาม
เก้า ครับ
ครับแม่นเลยครับ
งวดนี้วิ่งบนล่างเก้า
ครับผม
ต้องให้ที่เก้าเลยคนนี้ผมเก้ามาแห้ง
ครับ เข้ามาแห้งโอ้ครับผม
ครับผม เก้ามาแห้งเก้ามาแห้ง
เข้ามาแห้ง
เก้ามาแห้ง
เข้ามาแรงแซงทางโค้ง
เออเก้ามาแห้ง ผมจะเอานี่เบิ้ง
ฟันธงโค้งสุดท้าย
วิ่งบนล่างเก้า
ครับ
ครับ
จับกูแล้ว ตัวนี้เอิญหัวใจเทวดาเก่า
โอ้ย
โอ
เก่าสุดของผม้มันมี สามตัวนี้ต้องติดบนติดล่าง
ครับผม
งวดที่แล้วแปด สามเจ็ดมันออกแปดเจ็ดสาม บางที่มาล่างสองตัวมาบนสองตัวอยู่ในนี่
ครับผม
อันนี้คือชุดที่จับ
ครับผม
ล่างหนึ่งเก้าบนหกเก้า
โอ้ จัดให้แล้ว
เออจับให้แล้วตัวนี้เก้า นะครับ
เก่งง่ายก็สู่บนบาท
เออมาบาท
บนล่างเม็ดเดียว
เออ บาทนี้ ชุดบนนี่มือแรกมันมีอยู่หกตัว
ครับ
ตัดลงมาเหลือห้าตัดลงมาเหลือสี่ งวดนี้ตัดลงมาเหลือสามเหลือสอง คือสรุปมื้อนี้เหลือสองตัว
บน
อืม
หกเก้า ตัดออกจากหกตัวเหลือสองตัวมาบน
โอ้ให้เบิ่งเลยเด้อ
ล่าง
เออ
บ่บ่ดอกเบิ่งซื่อ
ล่าง
ครับ
หนึ่งสี่เก้า จับคู่เรียบร้อยล่างมีหาตัวเลยผมตัดไปตัดมาเลยสี่ตัวเหลือสามตัวบานนี้เลขงวดนี้ล่างของผมมันตกหลักสิบขีดหลักหน่วยขีดสี่นี่ต้องเอานี้ สรุปแล้วล่างหลักสิบหลักหน่วยคือขีด เก้ามาหลักหน่วยล่างสิบหนึ่งมาหลักสิบบนโอ้หลักสิบล่างจับคู่ได้หนึ่งเก้าล่างหกเก้าบน
ครับ
บานนี้เลขสามตัวที่ผมคัดมานี่หลักร้อยผมเป็นเลขขีดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า แล้วผมตัดเก้ากับห้าออกมันเหลือหนึ่งสามห้า เลขหกเก้าเอาหนึ่งสามห้ามาเสียบ ฟันคู่เดียวสามหกเก้า
สามหกเก้า
ลองหนึ่งหกเก้า กันเจ็ดหกเก้า หนึ่งหกเก้าเป็นเลขเขาแต้ม สามตัวรวมแล้วมันเป็นหกแต้ม
อืม
เขาแต้มตัวนี้ ตัวนี้เขาสูตร จากหกตัวหลายสูตรตัดแล้วเหลือสามหกเก้า ถ้าบอกสามหกเก้าเขาตัวแต้มถ้าบอกตัวแต้มมาเขาตัวกันแต่ว่าสองตัวนี้ผมว่าแน่นอนเลย
แน่นอนจริงครับ หกเก้า
พอเสียงเมื่อคืนนี่ฝันแบบเก่า
ครับ
ฝันแบบงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ฝันแบบเก่าเลขผมเขาแล้วสองตัวนี้
เออเขาผมสิฝันเด้อผมเอาเลขไปเด้อผมสิเอาให้ฟังเนาะ
<laughs> เออพอไป
ผมฝันเนาะตามที่ว่ามื้อนั้นผมมาตามว่าที่เห็นเลขซุมนี้เนาะผมก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
เออ
ไปเสี่ยงเบิ่งฝันเห็นเขาขนเขามาไว้หน้าบ้านเต็มกองบักใหญ่ เขาใส่ถุงปุ๋ยเด้
โอ้ย
เต็มหน้าบ้านผมเลยกองเต็มเลยผมเอาเลขตัวนี้มื้อนั้นวันศีล ผมมาหาเนาะ
ครับ
โอ้ยเอาไปเสี่ยงเบิ่งกันนะ
หามันแมน
หามันแม่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งไปต้องไปซูนอีหลีบัดนี้เลขที่บ้านผมจะได้รู้จักบ่เก้าสิบหก
อู้จัดบอกว่าพ่อจัดหรอบอกจัดเด้
อืม
โอ
เพราะว่าวันนี้เลขสองชุดนี่
้
มีคนขอเอาไปเสี่ยงมึง
น่ะ
เขาไปเสี่ยงเลยเขาฟันว่าเขาเหลืองเต็มทุ่งเลยเกี่ยวบ่หวาดบ่ไหวสุดเต็มตึงตาเขาว่าแม่นแล้ว
เออ เออ
เขาจดไปมีอยู่หนึ่งเก้าหกเก้ากับเจ็ดเก้า
โอ
เขาเสี่ยง้ควบสามตัวเลยเขาว่าออกแน่นอนเลขสามตัวนี้ถ้าเสี่ยงไปนี่ออกเขาว่า
ครับ
บัดนี้ถ้าว่าตามความฝันเนาะ น้องเมียฝันนั่นว่าเขาเอาเนื้อไปคาอยู่หน้าบ้านของเขาน่ะ คาแล้วมันเลยเป็นรอยเอาโค่นขาเนื้อเขาเนื้องามรอยเอาไปเสี่ยงที่นี่ของเขา แต่พอเขาบ้านเลขที่หนึ่งเก้า
เออ
หมู่หก
หนึ่งเก้าหก
แม่น
หมู่หก
หนึ่งเก้าหก
ลูกสาวผมก็ฝัน ฝันว่าเงื่อนผมน่ะขี่เต็มเงื่อนจังมาไส
อืม
บ้านบ้านเลขที่ผมนั่นสองเก้าหนึ่งหมู่หก
สองเก้าหนึ่ง
อืม
บัดนี้มีผู้ฟันเกี่ยวอีกว่าผมกับน้องสาวลงไปใต้ตำรวจจับอยู่ภาคใต้ ตำรวจจับใส่กับมือเลยทั้งน้องทั้งน้องทั้งเอื่อย
ครับ ครับ
จับอยู่ใต้
ครับผม
ผมมาเรียกใต้ทำงานเนี่ย
เรียกแต่ทำงานเหรอ้ตี
โอ
นี่เลขใต้
เลขโอ้เลขเลขล่างทำงาน
เลขลางเลขลางเลขลาง
โอ้เรียกลาง
ลงใต้
เลขล่างทำงานลงใต้
ลงใต้
ขึ้นบน
ขึ้นบน
เอาเนื้อขึ้นบนบ้านนี่
เออ
หนึ่งเก้าหกหมู่หก
เออ
เอาเนื้อขึ้นบนบ้าน ลงภาคใต้หนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจจับเด้
เออ
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยสัญลักษณ์
โอ้นี่โอ้นี่ล่ะสนใจแต่ตำรวจ
อืม
นี่นี่
จับนี่ล่ะ
ตำรวจจับเลยนี่นี่ใส่กับมือจับทั้งพี่ทั้งน้องสองตัวพี่น้อง
เออ
ถึงจับหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้ เลขเขา
ลงใต้ลงใต้ก็อยู่นี้นี่
โอ้เลขเขาแล้ว
ขึ้นบนก็อยู่นี้นี่ <laughs> ให้เอาไปเสียงฟันดีมั้ย
ผมว่าเลขเลขชุดนี้เขาแน่นอนจักสิเขาล่างหรือเขาบนแต่เขาแน่นอน
เออ เข้า
จักหนึ่งเก้าสิอยู่บนหนึ่งเก้าสิอยู่ล่างก็บ่รู้แต่ผมว่ากองเขาเนี่ยกองบักใหญ่
ผมมา
อืม
มันบ่หลายตัวนี่มันเข้าตัวไหนเป็นขึ้นมาแล้วล่ะนี่
ครับเพราะว่าบนก็ได้ล่างก็ได้
เออมันอยู่นี่เพิ่มมาได้ล่างเข่าบนเข่าสามตัวเข่า
ครับ ครับ
ห้องโฮวัดคนที่ชื่อหวยสุด
แมน
แต่ว่าถ้าผู้มีสูงเห็นก็บ่มักเด้
คิดว่า
ครับ
โอ้บ่มักโอ้บ่ตรงเลขข่อย
แมน แมน
ใส่เลขอาจารย์ทิ้งคือดังมาเบิ่งเลยนะโอ้ยบ่มีในเลขข่อยเลยข่อยบ่ซื้อดอกโลด
โอ้ยเออแมน แมน
ออกมาห้องโกกโลดเป็นข่อยบ่มักเนี่ยโลด
เออแมน
ผู้มีโชคน่ะ
แมน
เออ บัดนี้ถ้าผู้มีโชควาสนาเห็นสิมัก
ครับ
ผมว่าลงทุนสองตัวนี้บ่ซื้อหลายดอก
มหามหาสากไม่มหาเสียน
อืม
สมมุติว่าบ่มีเลขซื้อซื้อสองคู่นี่ก็พอนี่
ครับผม
สิบงวด บ่ขาดทุน
ครับผม
โอ้
สิบงวดมันสิถืออยู่เจ็ดงวดอย่างอย่างอย่าง
สิบงวดประ
ครับผม
น้อยๆ
ขาดทุน
เออ
สิบงวดบ่ขาดทุน
ซื้อสองตัวบ่ต้องซื้อหลายนะ
ครับผม
เออ
ผมบอก
บัดนี้ซื้อจักสิบงวด
เรียกว่าเบิ่งนี้
มันสิถืออยู่เจ็ดงวดที่ผ่านอยู่สามงวดแต่ผมว่าเหรียญสองคู่นี่บ่ขาดทุน
มาผมมีโอกาส เงินแสนมา
ครับผม
แต่ว่าแต่ผู้ทุนหลายก็ซื้ออ้อมไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลขเจ็ดชุดนี่ซื้อไปเบิดเลยนี่
เอา เอฟซีเอฟ
คุ้มเงินหลาย
ซี โทรมาอั่นพ่อบอกให้จัดตัวใดหนักๆ
นี่แหละวงใหม่นี่
โอ
ห้นึ่งสองสามที่วงใหม่
โอ้ส่วนอันส่วนเลขสามตัวหันกะ
นี่
สามหกสามหกเก้า
ลองกัน
สามหกเก้า
เออ
แมน
ลองกันนี่ตัวนี้ตัวซื้อ ซื้อซื้อซื้อสามสุด
เสร็จ
เออไม่ต้องลงทุนหลาย
เอฟ ซี พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้
ซื้อหนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว
อืม
คูณไว้
ถ้าเงิน
กันบนล่างไว้กันบนล่างไว้
สองตัว
ครับ
หาเงินเหลือ
แม่นเหมือน
ตีอ้อมไว้ที่เหลือนี่เล็กๆน้อยๆวิ่งเข้าไว้อีกแห้งคัก
โอ้ครับกันทุน วิ่งเก้าหังครับโอ้
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ว่ามันเต็มเปี้ยเนี่ย
ว้า
เขาก็ถูกใจเลยเนาะเอฟ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ซี ได้ยินไหมพี่ตบมือสวดๆแล้ว
จัดเลยจัดเลย
เออ
ทุกคนที่เอาเลยแบบเสียงฝันดีมั้ย
ฟันดีเบิร์ดครับ
ว่ามีผู้ฝันบ่ดี
ครับ
ถือกระจานถือถือนั่น
ข่อยเอาเลขเจ้าไปเสี่ยงข่อยฟันดี
ความฝันนี่คอยเบาหลายบ่ได้ อยู่ใน เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับทั้งกันไล่เขาโทรมาบอก
เสียงเก้าแปดเขาเสียงหกแปดเขา
อาจารย์ฝันแล้วฝันแล้วมีแต่ผู้ฝันดีทั้งหมด
อืมฟังดี
เออ เออ
มันเข่ามาเสียงเขามาให้อย่างไรฟัง
เสียงเข้ามา
เออ บัดนี้
มันห้ามเลย
งวดนี้ว่ามันคักหรอครับ เมื่อกี้ก็ว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่งวดนี้ว่าเต็มร้อย
โอ้เต็มเต็มร้อยเอาครับพี่น้องฟัง
ครับผม
ผู้
ครับพี่น้อง
เอาเด้อ
ทุนหน่อยนะครับเด้อหนึ่งหนึ่ง
เอฟซี
ครับผู้ทุนหน่อย
เก้าล่างเด้อ
ผู้ทุนหน่อย
หก หกเก้าบนเด้อเล่นสองคู่นี้ก็ได้ แล้วก็มาเล่นเลขสามตัวนี้จักหน่อยถ้าเห็น
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไฟมาซื้อเด้อผมปล่อยมื้อนี้ไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวจะมาถึงมือปิดซื้อบ่ได้
ปิด
ครับผม
ทั้งไตบ่เป็นเลขนะครับเด้อ
ครับ
เบอร์โทร
บัญชีบัญชี
ครับหมายเลข
บัญชีเ
บัญชี
บัญชี
ออเตรียมพร้อมแล้ว
เออเตรียมพร้อมแล้ว
เออโอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์กันมาเตรียมพร้อม
เออน้ำพึ่งเลือดเสือพึ่งปลาครับเออนี่ละ
ครับผม
ก็แม่นอยู่ครับ
ครับครับ
ถ้าโซ่มันกัน
โทรศัพท์
เบิ่งตัวใต้แล้วแม่ถ้าโซ่มัน
<laughs> จะเบิ่งตัวถึงโอ้ครับถูกต้อง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนาสิปล่อยไข่ก้อนเลขออกเยอะเก็ตมือ
ครับผม
เออนี่ละ
เอา ครับผมพี่น้องเอฟ
อ้าว
ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม
อ้าวอ้าวเบิ้ง อ้าวสองตัว
ครับผม
โอ้เนี่ย
เอาบ่อยากตาไล่กับเบิ้งอยู่นี่
เออเอาแหงแขน
นี่หางแขนที่
เออ
ครับ
อันนี้เบอร์ add ไลน์เด้อ
เออเบอร์ add ไลน์
เบอร์ add ไลน์อย่าอย่าเป็นมูทั้งไลน์กัน add ไลน์มาเบอร์นี้ละ
ได้เออเบอร์นี้ละ
เอออันนี้ก็
อันนี้เบอร์โทร
เลขบัญชี
ครับผม
ทุนหน่อยเงินหน่อยสิบเก้าหกเก้าพอนะ
ครับผม
บนล่าง
ครับ
ครับผม
กันสี่เก้า
ครับผม
ครับ
โอเค
โอเคครับนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลาย
เออเอาเข้าไปวิ่งเก้า
ครับผมเอาวิ่งเข้า
ๆครับอ่า
แขนเศร้าเงาบาดนี่
อันนี้สายมักเมื่อย
เออ
เออสายวิ่งสายจวด
สายวิ่ง
สายจวดสายร้อยเมตร
เมื่อกี้ปล่อยสามเขาบนล่าง
ครับผม
วันนี้ปล่อยเก้า
ครับผมเอาครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
ขอบคุณหลายๆครับ
อาจารย์ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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 
ครับผม อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับเนาะครับเนาะอาจารย์สิงห์เพื่อนได้ฟันธงให้แล้วครับผม ว่าอันใดเปลี่ยนใดเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง สับนี้แหละครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้องสิด้วยไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะโชคดีมีชัย ไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ